ซ้ายค่ะ
เดี๋ยวยับไปอีกจังหน่อยนะ
มานาอ้ายเพิ่นจ้างคนดำนา
เอาเทวที่นานี่น่ะนะ
หลานชาย ติ้งโอ
เป็นโมผ้ายา
ติ้งโอ ก้าเพิ่น
เออจะมุ้งแล้วยายรอบไปแล้วบัดนี้ ยายซึ่งนั่นน่ะ
ติ้งโอ
มาอีกออกอีกออกอีกพี่
เพิ่นจ้างคนดำนาพี่น้อง
เออซื้อไปเลยบัดนี้ซื้อหน้าพุ่นแล้วบัดนี้
สะเพิ่น มานา มานา สะป่าเพิ่นที่อยู่ในกระชัง หลานชาย ติ้งโอเข้มแข็งขนาดเลยติ้งติ้งโอ เป็นลูกหลานชาวนาต้องเข้มแข็งนะ กระดูกสันหลังของชาตินะ ติ้งโอนะ ยิ้มอีก บ๊ายบายโบกมือกล้องทักทายหน่อยสิ เพื่อมีผู้สาวมักหนะเห็นหน้าเห็นตาคักๆหนะ ดำนา จ้างกับเจ้าได้พี่น้องเลย วันละหกร้อยเอ้ยสี่ร้อย คอยสิถ่ายคลิปวิดีโอเด้อปิดหน้าเด้อไทยเจ้าเด้อย่านเห็นหน้าเด้อ ถ่ายเด้อขออนุญาตเด้อ
ไม่เป็นไรค่ะ
ออกสื่อได้บ่
ถ่ายเลยถ่ายเลย โอ้เดี๋ยวให้ได้เป็นไอดอล
ไอ้ดาว เพิ่นจ้าง
โอ้แม่นไอดอลเลยไอ
เอาไอไอดอล ดำนา เดี๋ยวสิไปเป็นเชฟ ร้านทรายก็เอิ้นใส่เศร้าเป็นเชฟแล้วผมอยากกินตำมักต้อง
โอ้คือคักแท้เป็นตาแซ่บแท้ตำตูม
เดี๋ยวสิตำให้กินแซ่บบ่แซ่บอดสากินเอาเด้อ
โอ้ ตำใส่กระปูน้อยหานะเนาะ
มายังบ่เห็นกระปูจักโตนี่ ตั้งแต่มานี่ ชีวิตของชาวนาพี่น้อง ทางรถไฟได้นี่เพิ่นถือทางรถไฟได้นี่ บ้านนาอ้ายนี่ ปักไว้แนว แนวเวรคืนรอฟอทอ รถไฟไทย ปีหน้าก็สีดำเอาดอกพี่น้องเอ้ยอัน ปีนี้หันโพดหญ้า สี่ไร่หนึ่ง
โอ้พี่
ดำเอาได้เข้า
ขนาดว่าไทยว่านนะมดตั้งเจ็ดแปดพันแล้ว โพดแล้วได้
ลงทุนผัดสูบข้าวก็ขายชื่อ
กันยังวะ แฟนเพิ่นวะ
จัดการ จัดการนายกรถ
แฟนเพิ่นว่าว่าจังไดฮู้บ่ แม่ ทำไมมันลงทุนเยอะขนาดนี้เพิ่นว่า อืม ซื้อข้าวกินเป็นอย่างป้าวะ
ปุยละสองพันแล้วเนาะ ซื้อข้าวกินซะ
เมื่อวานไปซื้อกับร้านเท่าไหร่ พันสามพันสองห้าสิบ
ยี่ห้อเพียง
ปากห่าง
จักกิโลพันสองห้าสิบค่ะ
จาก กระสอบนั่นแหละสอบ
ห้าสิบค่ะบ่ บ่เคยเป็นชาวนาได้ปีแรกที่มาเป็นชาวนาหลังจากห่างหายวงการไปประมาณสามสิบกว่าปี
โอ้
ไปไปยุงเทพตั้งแต่อายุสิบหกจนหาสิบสี่เนี่ยมาอยู่บ้านเนี่ย มาอยู่บ้านได้เจ็ดแปดเดือน
โอ้
สิมาเป็นชาวนาเจ้าขึ้นเบิ่งเอา เพชรหน้าวาน
เต้าเลยบ่ได้ นานแล้วเนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งแบบ ไปอยู่พุ่นกับเบื่อหน่ายเนาะมันอันอยู่มาหลายปีแล้วลูกเต้าพออยู่พอกินแล้วเฮาก็มาเลย มาอยู่บ้านก็เปิดร้านเฮ็ดผมเมื่อกี้นี่ลูกค้าได้มันมาตาม ลุงตองเพิ่นว่าจักโมงเมื่อเพิ่นว่าเพิ่นสิมาทำผม โกกผมตัดผมบอกอันหนูแต่งข้าวแต่งน้ำให้กับเจ้ากินซะก่อนเสียเผ็ดกับข้าวแซ่บๆเด้อเพิ่นว่า ตอนแรงก็ได้เพิ่นว่า เวลาอยู่เฮือนมืดมือบ่มีลูกค้าได้เวลามาจังซี่ให้มีลูกค้ารถ
อยู่ที่ใดร้านเสริมสวยเจ้า
ก็อยู่ในบ้านนาหั่นแหละ
ไปมื้อหน้าเข้าไป น้อยก็คือนายใหญ่
<laughs> นาราชควายน้อยค่ะ ข่อยก็เป็นน้องเราหั่นแหละ
ทำโคนเท่าไหร่ทำโคน
อันยืดโคนบ่
บ่ยืดทาสีทำสี
ทาสีสีดำหรือสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล สองร้อยทั้งซะทั้งรีดให้เรียบร้อย
โอเค มื้อใดวันวันวันเสาร์เนาะ
แจกเบอร์โทรเลย
วันเสาร์เจอกัน
ศูนย์หกหนึ่ง สามสองห้าเก้าเก้าสามแปด
ขึ้นเทียงก่อนขึ้นเทียงก่อน
แจกเบอร์โทรเลยเพื่อนนะ
มันยืดได้สะ
ยืดแล้วแต่ผมค่ะผมสั้นผมยาว ผมทำสีมาผมอ่านผ่านการทำเคมีมา
ลุงสีทำโคนโคนมันดำแห้ง
ถ้ามันดำแล้วแก้สีอื่นบ่ได้เด้อ ถ้าดำธรรมชาติโอเคแต่ถ้าคุณโกกสีดำมาแก้ไม่ได้
บ่อันสีน้ำตาลนี่แหละ
เออ
ไอ้สีทอง
สีทองสีสีทองต้องฟอกผมล้างเสร็จผม สารเคมีแต่เสร็จให้ผมเสีย
โคน
ลูกหลานบ้านเนินตะวานะฮะกระได
ค่ะ
ชัยยาน้อยใหญ่ปู่เขา อืมใครขยันขันแข็งแม่เดี๋ยวมีติ๊บ ถ้าไม่ขันแข็งมีตับ เดี๋ยวย่าสิตำบักต้องให้กินแซ่บๆขอติ๊บเยอะๆเพิ่นว่า
ขอทิปเยอะๆ
ผลงานบดีมีหนังหนามาขอติ๊บมันบ่ไหวได้หามเอ้ย เออ
นี่ข้างหลังหน้า
ต้องมีผลงานอดีอเด่นได้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานปานคนป่วยแต่เวลาใช้เงินปานคนซกมวยมันบ่ไหวได้ลูกเอ้ยอืม
โอ้เรานี่ถือว่าดีหลาย อีกน้อยบ้านเนินค่ะรถ กลางคืนมากลางเว้นมารถจับโทรศัพท์เล่นเกม ขับรถปืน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 
มันเป็นจังซี่แหละคู่มือนี่หัน เพราะว่าเด็กน้อยกินนมงัวนมควายเขาบ่ได้กินนมแม่คือไทเฮา เขากินนมงัวนมควายกระดูกสันหลังมันบ่แข็งแกร่ง <laughs> บ่ทนร้อนทนฝน
อันนี้เราว่าสามารถสามารถคักแต่นี่หาหมวกปุ๊บก็บ่ใส่
เออ
ฮ้อนกระตูนน้ำเอา
ฮ้อนกระตุนน้ำแหละ ว่ายน้ำเก่งขึ้นอย่างนี้เบิ่งซะหันเจ้าว่าเลิกขนาดไหน
สี่เมตร
สี่เมตรบ่
บ่ฟังพุ่นใด
เออได้ไหนเว้ากับยายครับสิ โอ
บ่วางผู้หาสี่เมตร
้
วางนี้ประมาณ สองเมตรห้าสิบ
เพิ่นคัดจะกินตำบักต้องตั้งแต่อัน พี่มานี่เดี๋ยวยายสิตำให้กินว่ะยายเฮ็ดกับข้าวก่อนว่ะ
จบแต่เพียงเนาะ
หลานชายฮะบ่
ค่ะ
เจ้าบ่อยากได้ไปเป็นลูกเขยบ่
โอ้ยบ่มีลูกน้ำเพิ่น
เออ แนวแนวคักได้แนวบ้านเนินหันบ้านเจ้าหันแนวดีเด้อ โฆษณาไปเลย จบคือหยังนี่
เรียนอยู่ไสหะ
สวฮะแหละ
ขึ้นกับคนเลี้ยงหว่า สีบัวบานบ่ อยู่มอใด
มสาม
ค่ะมสาม
ลูกชายโทนนะฮะหัวแก้วหัวแหวนนะฮะลูกชายเดี่ยว
ห้าม
สมบัติเยอะแยะ
ห้าม
อืม
โอ้ คือหยังมึงมีตาวางอยู่มึงบ่มีผัว
อืม
บ่อยากได้เด็กน้อย โอ้มึงถามเขายังว่าเขา
บ่ได้อีกเลย
เขาที่เอาเจ้าบ่
ลูกชายเดียว ลูกชายโทน วีรกรรมดีดี perfect แม่ละบะหำ เออบ่ย่องเอาขั้นสมปลาน้อยบ่แปลงมันก็บ่แซ่บหลานเจ้าของก็ต้องย่องเอาแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้เราก็เก่งอีหลีเนาะหาบกล้าบ่ใส่กุ๊กเลย
อาจสิมื้อนี้ประมาณค่าแรงต้องมีห้าร้อยอัพขึ้นไป <laughs> ถ้าหน่อยๆก็สิบ่เฮ็ดงานดีปานนี้นะ อาหารมีมื้อนี้แกงไก่ใส่บักฟักแกงไก่บ้าน ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ามีแต่ของแซ่บๆ
ตำบักตองแซ่บบ่แซ่บก็อดสากินเด้อ
อ่ามีแต่อันคักๆ
อดสากินเอาเฮ็ดจังได
มันก็เบิดความแซ่บน้ำนี่แล้วแกงไก่
ปีหน้าก็สิได้ใช้บริการใหม่ ขอบคุณหลายๆที่มา เมื่อก่อนถ่ายคลิปให้เจ้าแล้วก็ขึ้นขึ้นเถียงก่อน อันนี้กำลังรอดำพี่น้อง อันนั้นก้าเพิ่นที่มาลกมือนั้น
ได้แบบเลยนะ
มันใหญ่
อันไปอันนั้นไปไหว้ปู่อื้อลือราชา บึงคงลงหะนะ น้องชายเราลงปั๊มปตทเราซื้อมาให้ก็ไม่ถามจักบาท ย่านเอื้อยนาแหล่เพราะว่าตื่นเช้ามาไปลกหญ้าคู่มือเด้สะ ลังเทื่อก็ไปตอนแรงมื้อนี้คือสิบ่ได้ไปแล้วตอนแรงมาซอยอ้ายก่อน
ใบละจักบาทกุ๊กเจ้าหา
ก็ยังว่าบ่รู้น้องชายซื้อให้ ของเพิ่นอันหนึ่งไปไหว้ปู่อือลือมื้ออาหารบึงคงลงพุ่นเพิ่นเราซื้อให้เพิ่นลงปั๊ม
มันใหญ่ครับ
คันลมมานี่โอ้ยไปฮอดเจ้าของพุ่นเด้อเด้อ <laughs> หมวกง่ายคักเพิ่นว่าอ่ะเดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่งหมวกพี่น้องหมวกรัศมี สวัสดีค่ะ ก็สิได้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง ถ่ายขอถ่ายคลิปเพิ่น ปิดคลิป ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง คลิปการทำนาดำนาของลูกชาวนา มื้อนี้ พุ่น ไปถ่ายคลิปหลานชายบอก มันลงน้ำมันขึ้นแล้วบอก คือปึ้ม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 อยู่ภาพสั่นภาพนั้นก็ขออภัย โอ้อยู่ใส่โอ้ ไหวไหมฮะ ยายถ่ายคลิปนี่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ก็บายโซ่นะแม่
ขึ้นยังมาขึ้นไปมันเบิดทุกคนแน่
บายบายก่อนบายบายกล้องยายก่อนบายบาย
ปลาสิตาย